สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อ่านเกมการเมืองหลังศาลรัฐธรรมนูญขยับรับคำร้องแก้มาตรา 112 เทียบคดีปฏิรูปเท่ากับล้มล้าง หากมองระยะสั้นอาจเป็นข้ออ้างให้สวตัดโอกาสพิธาขึ้นนั่งนายกระยะยาวปิดประตูห้ามแก้ไขมาตรา 112 กลายเป็นเรื่องน่าจับตาขึ้นมาในทันทีหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติขอคำตอบจากอัยการสูงสุดกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษตรอดีตทนายความพุทธอิสระยื่นคำร้องผ่านอัยการสูงสุดขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งถือเป็นการสิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ โดยผู้ร้องระบุว่าได้ยื่นคำร้องถึงอัยการสูงสุดแล้วแต่อัยการสูงสุดไม่ได้ดำเนินการภายใน 15 วันตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด จึงมายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้อัยการสูงสุดชี้แจงภายใน 15 วัน โดยถามอัยการสูงสุดว่ามีคำสั่งรับหรือไม่รับคำร้องดังกล่าวหรือไม่หากมีคำสั่งรับแล้วจะดำเนินการอย่างไร และมีผลดำเนินการอย่างไร โดยให้แจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน รัฐธรรมนูญมาตรา 49 บัญญัติว่า บุคคลใดจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ผู้ใดทราบว่ามีการกระทำตามวรรคหนึ่งย่อมมีสิทธิร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ ในกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอหรือไม่ดำเนินการภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอผู้ร้องขอจะยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ การดำเนินตามมาตรานี้ไม่กระทบต่อการดำเนินคดีอาญาต่อผู้กระทำตามวรรคหนึ่ง เรื่องนี้เริ่มต้นจากวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษตรอดีตทนายความพุทธอิสระได้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อขอให้อัยการสูงสุดพิจารณาดำเนินการส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลวินิจฉัยสั่งการให้พิธาเลิกกระทำการใดเพื่อยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เลิกการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณาและสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่กระทำอยู่ เลิกการกระทำดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ในอนาคตด้วย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2 ดังที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีแนวบรรทัดฐานไว้ ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 19/2564 คำวินิจฉัยม็อบราษฎรเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน ถือเป็นการกระทำอันเป็นการล้มล้างระบบการปกครอง อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต่อมาในวันที่ 16 มิถุนายน นายธีรยุทธ์ได้เดินทางไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยกรณีดังกล่าว กระทั่งวันที่ 26 มิถุนายน ศาลรัฐธรรมนูญมีมติถามความคืบหน้ามายังอัยการ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ นายธีรยุทธ์ได้ยื่นคำร้องต่อกกต.เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม เพื่อตรวจสอบพิธาและพรรคก้าวไกลตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 กระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และ 2. การกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อขอให้กกต.พิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลกรณีเสนอนโยบายยกเลิกแก้ไขมาตรา 112 แต่กรณีนี้เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน นายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นให้ยุติเรื่อง เป็นการใช้อำนาจตามข้อ 7 ของระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง 2564 ที่กำหนดว่าในกรณีนายทะเบียนพรรคการเมืองเสนอข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมความเห็นว่าไม่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำตามมาตรา 92 แห่งพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ให้ยกคำร้องหรือยุติเรื่องแล้วแต่กรณี และแจ้งให้ผู้ร้องทราบและรายงานให้กกต.ทราบ แม้คำร้องที่ถูกส่งไปยังกกต.จะถูกตีตกไปแล้ว แต่ปัจจุบันยังมีคำร้องกรณีใกล้เคียงกันที่ค้างอยู่ทั้งที่อัยการสูงสุดและศาลรัฐธรรมนูญยังต้องรอความคืบหน้าอีกอย่างน้อยไม่เกิน 15 วัน คำวินิจฉัยปฏิรูปเท่ากับการล้มล้างไม่ลงรายละเอียดเรื่องยกเลิก 112 ความน่าสนใจของคำร้องนายธีรยุทธ์ที่ยื่นต่ออัยการสูงสุดและศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่การอ้างถึงบรรทัดฐานคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 2564 ซึ่งเป็นคำร้องระหว่างนายณัฐพรโตประยูรกับนายอานนท์นำพา ไม้พานุพงษ์จาดนอก รุ้งปนัสยา ลัทธิจิรวัฒนกุล เพนกวินพลิชชิวาลักษ์ อัวจุฑาทิพย์สิริขันธ์ สิริพัชระจึงธีรพานิช สมยศพฤกษาเกษมสุขและอาทิตยาพรพรหม แม้คำร้องจะกล่าวถึงพฤติการหลายครั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเฉพาะการกระทำในการชุมนุมปราศัยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ของอานนท์ ไม้พานุพงศ์และรุ้งปนัสยาไว้วินิจฉัย โดยศาลวินิจฉัยชี้ว่าข้อเสนอ 10 ข้อเพื่อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมประกอบกับพฤติการปราศัยในที่อื่นๆศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการใช้สิทธิหรือเสรีภาพดังกล่าวมีเจตนาซ่อนเร้นเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิใช่เป็นการปฏิรูปการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยไม่สุจริตเป็นการละเมิดกฎหมายมีมูลเหตุจูงใจเพื่อล้มล้างระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1แม้เหตุการณ์ตามคำร้องผ่านพ้นไปแล้วแต่หากยังคงให้ผู้ถูกร้องที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 รวมทั้งกลุ่มในลักษณะองค์กรเครือข่าย กระทำการดังกล่าวต่อไปย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่างไรก็ตามเนื้อหาในคำวินิจฉัยนั้นไม่มีส่วนใดที่ศาลระบุถึงข้อเสนอเรื่องการยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 มีเพียงการให้น้ำหนักกับประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่บัญญัติว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ประกอบกับถ้อยคำในการปราศัยเท่านั้น ศาลรัฐธรรมนูญและการเปลี่ยนเกมทางการเมืองหลังศาลรัฐธรรมนูญเริ่มขยับจากการมีมติสอบถามไปยังอัยการสูงสุดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนทำให้เกิดข้อวิเคราะห์หลากหลายเกิดขึ้นทั้งการมองว่าประเด็นนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการโหวตรับรองพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเดิมทีก็ดูจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วเนื่องจากยังต้องการเสียงสนับสนุนของสวและสสจากพรรคการเมืองในการโหวตอีก 64 เสียง และการที่ประเด็นเรื่องแก้ไขมาตรา 112 ที่กำลังถูกหยิบขึ้นมาอยู่ในร่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นยิ่งกลายเป็นผลดีกับสวใช้เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะไม่โหวตรับรองว่าที่นายกรัฐมนตรีจากพรรคเสียงข้างมากได้เมื่อดูจากระยะเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เวลาอัยการสูงสุดในการให้คำตอบคือ 15 วันเท่ากับว่าอัยการสูงสุดจะต้องให้คำตอบว่า จะมีคำสั่งในการรับคำร้องหรือไม่รับร้องภายในวันที่ 11 กรกฎาคม และต่อให้มีคำสั่งว่าอย่างไรศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถหยิบคำร้องที่ผู้ร้องยื่นมาโดยตรงเพื่อพิจารณาเองได้นั่นหมายความว่าช่วงเวลาดังกล่าวมีความกระชั้นชิดกับไทม์ไลน์การเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตรับรองนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยและเพียงแค่ศาลรับคำร้องไว้พิจารณาก็เพียงพอสำหรับการเป็นข้ออ้างของสวในการไม่โหวตรับรองพิธาแล้ว ในประเด็นถัดมาหากสุดท้ายแล้วศาลมีการเริ่มต้นรับเรื่องไว้พิจารณาและวินิจฉัยว่าการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ถือเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 49 จริง ก็ส่งผลให้เกิดการขีดเส้นใหม่เพื่อปิดประตูโดยศาลรัฐธรรมนูญว่าห้ามแก้ไขมาตรา 112 และอาจส่งผลให้มีผู้ไปร้องต่อในทางคดีอาญากับตัวพิธาและร้องต่อพรรคก้าวไกลตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งอาจจะมีโทษถึงขั้นยุบพรรคขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ